สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มีวัตถุมงคลนะครับอ่ารุ่นหนึ่งนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับเป็นรูปถ่ายห้อยคอนะครับ ยันคู่นะครับผม อ่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นยันคู่นะครับซ้ายขวาแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตรงกลางนะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีตอกอ่าเป็นยันนูนๆขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับชุตินทโลนะครับผม วัดนะครับโฆสิตารามนะครับผม อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะของ ตัวยันนะครับที่นูนขึ้นมานะครับนี่นะครับชัดเจนนะครับนูนๆแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเลยนะครับผม ส่วน ที่ องค์หลวงพ่อนะครับก็จะมี ลายแบบนี้นะครับสำหรับ รูปถ่ายนะครับผมแล้วก็ที่จีวรนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนที่ตัวยันพื้นหลังก็เป็นสีขาวนะครับเรียบๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ พอพลิกด้านหลังมานะครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับ แผ่นอ่ายันนะครับไตรสรณคมนะครับ นี่นะครับก็จะเขียนตรงนี้นะครับไว้ว่า วัดโฆสิตารามนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวยันนะครับก็จะเป็นแผ่นนะครับ อ่าตอกนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เป็นริ้วๆเส้นๆแนวขวางอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเลยนะครับผม สำหรับราคาเช่าหานะครับ ราคาวัดนะครับสำหรับองค์นี้นะครับก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่สะดวกไปที่วัดนะครับก็ยังเช่าหาอยู่ได้ครับเพราะว่าที่วัดยังมีเหลืออีกเยอะนะครับผม หน้านะครับจะมีวัตถุมงคลรุ่นไหนคอยติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ